จิตรู้จิต อันนี้คืออย่างไร มีได้หรือไม่ มีเป็นปกติหรือไม่ ถ้ามีแล้วจะเป็นอย่างไร วิญญาณขันธ์ไปรับรู้วิญญาณขันธ์ได้หรือไม่ครับ
ก็วิญญาณขันธ์ที่มาตั้งอยู่ ที่หนึ่งก็ไปรู้ว่า วิญญาณขันธ์เมื่อสักครู่เนี่ยดับไปแล้ว นะ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้แหละ แต่ในตอนแรกๆก็เป็นอย่างนี้แต่เมื่อ เมื่อทำไปจนเห็นว่าวิญญาณขันธ์ไม่ใช่ ตัวเราของเราเนี่ยจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าจะต้องมีอีกสิ่งหนึ่งที่มารู้วิญญาณขันธ์ แต่ในแรกๆเนี่ยจะเป็นการที่วิญญาณดูวิญญาณไปเรื่อยๆเพราะคนที่เกิดดับคนที่มาไปเนี่ยก็คือวิญญาณนั่นเอง มันจะเข้าใจอย่างนี้ก่อน เพราะเรากับวิญญาณจะเป็นตัวเดียวกันเกิดดับไปพร้อมกัน จนกระทั่งต้องมาเห็นการเกิดการดับซ้ำซ้ำซ้ำไปเรื่อยๆจนถึงเข้าใจว่าอ๋อวิญญาณเนี่ยไม่ใช่ตัวตนจริง เกิดขึ้นแล้วก็แตกสลาย ซึ่งปกติปุถุชนทั่วไปจะเห็นตรงนี้ยากมาก ตถาคตจึงบอกว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับในธรรมไม่มีทางรู้เลยว่าจิตเกิดดับไปตลอด เพราะมันเกิดดับเร็วมาก ความเร็วในการเกิดดับของจิตเนี่ยยาก ยากจะหาอุปมาด้วยซ้ำนะ มันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก จึงทำให้บุคคลเมื่อไม่ได้มาทำสมาธิเจริญปัญญาไม่มีทางที่จะเห็นตรงนี้